สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาเปลี่ยนนะครับบูชครับ บูช สลักใบมีดนะครับ นะครับ สาเหตุที่ ใบมีดบันดังครับนี่ครับ มันจะมีบูชอยู่ข้างในนี่ครับนี่ครับ บูชตัวเดิมนะครับ บูชตัวเดิมนะครับ ซึ่งตัดออกแล้วเมื่อวานนะครับตอนตัดไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับเมื่อวาน ให้น้องตัดให้แล้วก็บอกให้ ตีออกเลยนะครับนี่ครับไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับนี่ก็ เหลือไว้เป็นเศษนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะครับมันก็จะบางครับบาง นี่เป็นตัวใหม่ครับนี่ครับ นี่ครับตัวใหม่ครับบูทตัวใหม่ครับ นี่ตัวเก่าครับ นี่ตัวเก่าครับ นี่ตัวใหม่ครับ ก็เบิกศูนย์มาครับ ก็ราคาตัวละไม่กี่บาทครับก็มีน็อต น็อต ตัวผู้สี่ตัวตัวเมียสี่ตัวแหวน เล็กใหญ่ อย่างละสี่ตัวครับ นี่ครับ เปลี่ยนสองข้างเลยนะครับแล้วก็นี่ครับมี พอก ตัวนี้เป็นสลักเดิมนะครับ เป็นสลักเดิมสลักเดิมแล้วก็ผม ใช้ตู้เชื่อมครับ แต้มครับแต้มเป็นจุดเป็นจุดนะแล้วก็เจียครับ ใช้ลูกหมู นะครับใช้ลูกหมูเจียหินหรือว่าหินเจียนะครับ นะครับสองตัวครับ นะครับ ก็ลด สี่พัน ชั่วโมงครับมันทีนี้มันดังครับเวลาวิ่งไปแล้วมันดังครับ มันจะนะครับอย่างที่เคยรีวิวไปนะครับมันจะส่งผลเสียต่อ นะครับ กระบอกตัวนี้นะครับถ้าปล่อยให้มันดังนะครับ มันจะส่งผลเสียต่อกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ส่วนวิธีการ ตีบูช ตัวนี้ออกนะครับหลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับ แต่บางท่านก็อาจที่ยังไม่รู้นะครับก็ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับนี่ครับผมก็ตัดนะครับ สมมุติว่านะครับบูชอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับบูชจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะใช้นะครับเลื่อยนะครับ เลื่อยตัดเหล็กนะครับเลื่อยมือนะครับ โดยการถอด ถอดใบออกก่อนนะครับ ถอดใบออกจากคันก่อนนะครับนี่ครับ แต่สำหรับใครที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ นี่ครับ ถอดใบออกจากคันนะครับแล้วก็ สอดเข้าไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาคันมาเสียบเข้านะครับแล้วก็เลื่อยครับ ก็เลื่อยนะครับเลื่อย แบ่ง เป็นสองซีกนะครับ ซีกที่หนึ่ง ซีกที่สองนะครับแล้วก็ตีออกนะครับ แต่ถ้า เราตีออกเลยมันจะตีออกยากนะครับ เมื่อวานตอนถอดน็อตออกผมลองตีดูครับตียากครับ แต่ พอตัดแล้วตีออกง่ายกว่าครับใช้เวลาไม่นานครับเปลี่ยนไม่ยากครับ เปลี่ยนที่บ้านได้ไม่ต้องพึ่งช่างครับ นี่ครับ ฝั่งนู้นก็ตัดแล้วนะครับ ตัดแล้วครับฝั่งนู้นครับ คือตัดออกหมดแล้วครับตอนตัดไม่ได้ตัดให้ดูนะครับนี่ก็ ซื้อบูทมาใหม่แล้วครับ เบิกศูนย์มาครับ สี่ตัวครับข้างละสองครับ นะครับบูท นี่ก็เป็นสลักครับ ก็พอก พอกแล้วก็เจียครับนี่ครับ พอกแล้วก็เจียออกนะครับ มันก็ไม่ยากนะครับเปลี่ยนเลี้ยงได้ครับที่บ้านครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่ครับ เสี้ยวของมันก็ประมาณนี้ครับ ครับหลังจากที่เราพอกแล้วนะครับ เราก็มาทำการเจียนะครับนี่ก็เป็นบูทตัวใหม่นะครับ เป็นบูทตัวใหม่ที่เราซื้อมานะครับจากศูนย์นะครับแล้วก็เจียแล้วก็ อย่าเพิ่งเจียมากนะครับก็เจียไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ลองครับนี่ครับ แล้วก็บีบเข้านะครับให้มันพอดีนะครับนี่ครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับนะครับ นะครับ จะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิธีการตัดบูทนะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่เลยนะครับ แล้วบีใส่ หนึ่งครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ตอกบูทเข้าไปเรียบร้อยนะครับ นะ มีสองข้างครับ บูท บูทข้างละสองตัวนะครับ บูทจะมีข้างละสองตัวนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็สิได้เจียสลักออกใหม่นะครับ เพราะว่า ตัวเก่าผมพอกไว้หลายนะครับ บูทมันสึกนะครับ ตัวนี้ก็สิได้เจียออกก็สิประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ยกขึ้นเรียบร้อยครับ ใส่ไม้แรงครับสอง ตัวนี้ก็มาเอาสลักใส่นะครับ บูทเก่าครับ บูทเดิมบูทเดิม ข้างนี้จะใส่น็อตเก่านะครับ โอเคอยู่ ข้างพุ่นใส่น็อตใหม่ครับ วิธีการใส่นะครับ ต้องตอก มาจากข้างในนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ในตอกมาข้างนอกนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อนะครับ เพื่อเขาจะใส่ น็อตลอยออกมาเลยนะครับ นี่ครับ เขาจะได้ใส่น็อต น็อตลอยออกมาเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับ ให้ใส่น็อตออกมาเลยนะครับ เพราะว่า มัน น็อตตัวตัวตัวผูมันต้องอยู่ด้านนี้นะครับ เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ไปดูกันเลยครับ
เหรียญ ตัวนี้ก็ใส่ของเดิมครับ ของเดิมก็ใส่ได้อยู่ ลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดออกจากครับ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ เราจะพามาโยกเบิ่งนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับ เหมือนของใหม่ครับนะครับแน่นเปี้ยครับ ก็สิประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ ทางช่องยุ้ยครับรถไถซิ่ง นำนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับก็ สำหรับ ผู้ที่บ่เข้าใจนะครับก็คอมเมนต์ สอบถามเข้ามาได้นะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็พบกันคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นคลิปเพจหยังต่อๆไปนะครับก็ฝากติดตามนะครับทางช่องนะครับเป็นช่องใหม่นะครับ ช่องยุ้ยครับรถไถซิ่งนะครับ แล้วก็สิพามา ไล่วิธีการเฮ็ดคร่าวๆนะครับ กะถอดน็อตเบอร์สิบเจ็ดออกนะครับข้างละสองตัวนะครับ ตอก ออกนะครับ วางลงกับพื้นนะครับบ่ต้องถอดน็อต ตัว กระบอกไฮดรอลิกด้านหน้าออกนะครับปล่อยลงน้ำพื้นนะครับแล้วก็ใส่ใบเลื่อยนะครับตัดนะครับ ตัดให้มันเป็นสองสีกนะครับ ตัดให้มันเป็นสองสีกแล้วก็ใส่กุญแจแบนนะครับ ไขควงแบนนะครับไขพ่นไขควงตอกนะครับตอกออกนะครับ ง่ายนะครับ บ่เปลืองเวลานะครับนี่ครับสามารถเทสเองได้นะครับนี่ครับ ก็สิมี บูทก็จะอยู่ฝั่งละสองตัวนะครับ กะข้างข้างละสองตัวนะครับ ฝั่งละตัวนะครับ นะครับซ้ายขวานะครับฝั่งละสองตัวนะครับนี่ครับ ก็เลื่อยออกมันก็จะเป็นสองสีกประมาณนี้ครับนี่ครับ มันจะอยู่สองสีกนะครับนี่มีสีกหน่อยนี่มีสีกใหญ่นะครับ นี่ครับ ถ้าเขาบ่ทันตัดออกมันก็จะอยู่เป็นวงนะครับเหมือนของใหม่นะครับ แต่ตรงนี้เขาตัดออกแล้วมันก็จะเป็นสองสีกเวลาเขาเพื่อนะครับ เพื่อง่ายในการตอกนะครับ บ่ต้องเสียเวลาอย่างมากมายนะครับ นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ